ทั้งเห็ดดำทั้งเห็ดเหลือง น้องหมู่เจ้าเบิ่ง เบิ่งเห็ดดำ พี่น้อง ดงเห็ดดำ <laughs> ว้า อันเนี้ย ทั้งดำทั้งเหลือง เอ๊ะ สะออนหลาย เห็ดดำมันงาม เนี่ย อ้าย อ้าย อ่ะ อือฮึ
Du ställa den lådan här eller något. Men min korg är ju full också.
อือฮึ
Jag vet inte hur vi ska göra.
โอเค
Ska vi gå mera upp eller?
Ja, mera upp. Jättemycket trattkantareller är så mycket där. Uff.
Båda korgarna.
Ja, ja, ja. เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ทีมนี้ มา แผนกตัดขาสู้ตาย รอบนี้ พี่อีก Mycket, mycket. Jättemycket. ทั้งเห็ดดำเห็ดเหลือง
Ja, jag vet inte vilken
คัน <laughs> ปอกกาแดง
Ja.
มันอ้อมต้นไม้
Nej, jag får den så här.
ฮะ ฮะ กู
Nej, det är inte bara gula här, det är blandat. Jag plockar ner här så det är en full för
อือฮึ Gula överallt. Jättemycket. เห็ด ฮะ Överallt är det.
Ja, detta. อู้ พุ้นอีก มาจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง ข้ามเห็ดดำไปก่อนเด้อจ้ะ เห็ดดำข้ามไปก่อน เอาเห็ดเหลืองก่อนจ้ะ คลิปนี้ เก็บเห็ดเหลือง หลายคักพี่น้องเลย ฮะ นี่ละเอาเสือเลย เป็นเห็ดเหลืองแบบว่า ส้มมาคันแต่แลนพี่น้องเอ้ย ขึ้นหลายคักแท้ปีนี้ สภาพอากาศมันได้ไหมพี่น้อง เดือนสิงหาปกติอัน มันจะหนาวเลยเด้พี่น้องเอ้ย มันปัดฮ้อนไหม ปีนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง มันร้อน เห็ดก็เลยออกหลายหลาย ออกหลายโพดพุ่น อันเนี้ยเห็นบ่ แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อพุ่น อ้อมต้นไม้ เอาทีละทีม ทั้งดำทั้งเหลืองขึ้นแซมกันจ้ะ เขาเป็นพี่น้องกันจ้ะ เนี่ย เห็ดดำเห็ดเหลืองนี่เป็นพี่น้องกันเด้อพี่น้อง เห็ดดำเป็นมันปู มันปูแต่ว่าสีน้ำตาล สายพันธุ์สีน้ำตาลสีดำจ้ะพี่น้อง พุ่น ขึ้นแซมกัน เลือกเอา นั่นบ่ทันได้เอา เดี๋ยวจะมาเก็บจ้ะ ทยอยเก็บทีหลัง นี่เกะ มันจะขึ้นอ้อมต้นไม้พวกคุณ พุ่นแม่นพี่น้อง กาสั้นสาบลาบ เดี๋ยวนะ เอาทีละทีม ฮะ หยังละอ้าย ต่อทีมนี่ไป ขึ้นอ้อมต้นไม้พี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ หลายคัก อ๋อ แสงแดดมาแล้วพี่น้องเอ้ย แสงแดด เริ่มส่องแล้ว เริ่มไม่มืดแล้วจ้ะ
คุณที่รับชมครับ